จริงหรือไม่ ผู้ที่กล่าวตู่คำสอนของพระพุทธเจ้า หรือบิดเบือนพระธรรมคำสั่งสอน ต้องตกนรก1กัป มีกล่าวในพระไตรปิฎกไหม ความสงสัยเรื่อง การกล่าวตู่คำสอนพระตถาคต บิดเบือนพระธรรมคำสั่งสอน จะต้องตกนรก1กัปนี้ จริงหรือไม่ เท่าที่ทราบมา ก็อยู่ที่ เจตนาของคนคนนั้นด้วย ถ้าถามว่า นรกนี้มีจริงไหม นรกนั้นมีจริงไหม ต้นงิ้วมีจริงไหม มันก็ ไม่มีหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่ ก็มี หลายคนที่เกิดมาในชาตินี้แล้วระลึกชาติได้ อย่างครูบัวไขเนี่ย ก็ระลึกชาติได้ เห็นต้นงิ้ว อีกาปากเหล็ก ทวารบาลถือ หอกแทง ข้อความในพระไตรปิฎกได้กล่าวว่า พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย เอกาทศกนิบาตเล่ม5 อนันทสังฆเพศสูตร ว่าด้วยผู้ทำลายสงฆ์ ผู้พร้อมเพรียงกันย่อมเสวยผล ในนรกตลอดกัปหนึ่ง ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว ณที่นั่งครั้งได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆเพศ ดังนั้น ผู้ที่ทำให้สงฆ์แตกแยกหรือกล่าวตู่ ก็ย่อม สังฆเพศ ดังนี้สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุมีประมาณ เท่าไหร่หนอแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่ใช่ธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตบัญญัติไว้ ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติไว้ ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้น ย่อมทอดทิ้งกัน ย่อมแยกจากกัน ย่อมทำสังฆกรรมแยกกัน สวดปาติโมกข์แยกจากกันด้วยวัตถุ10ประการนี้ดูก่อนอานนท์ สงฆ์จะเป็นผู้แตกต่างกันด้วยเหตุมีประมาณเท่าไหร่นี้แล 38 วรรค พระอานนท์ถาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ผู้บุคคลที่ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพียงกันจะประสบผล อย่างไรพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์บุคคลผู้ที่ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันนั้น จะประสบผลอันเผ็ดร้อน ซึ่งตั้งอยู่ตลอดกัปหนึ่ง อานนท์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ผลอันเผ็ดร้อนซึ่งตั้งอยู่ตลอดกัปหนึ่งคืออะไรพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์บุคคลที่ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันนั้น จะเสวยผลกรรมอยู่ในนรกกัปหนึ่ง บุคคลผู้ทำลายสงฆ์ให้แตกแยกกัน ยินดีแล้วในการแตกแยกตั้งอยู่ในอธรรม เป็นผู้เข้าถึงอบายเข้าถึงนรก ตั้งอยู่ในนรกนั้นตลอดกัปหนึ่ง ย่อมพลาดจากธรรม เป็นแดนเกษมจากโยคะย่อมเสวยผลกรรมอยู่ในนรกตลอดกัปหนึ่ง เพราะทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันให้แตกกัน จบอานันทสังฆเภทสูตรที่9 พระธรรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนลึกซึ้ง จึงต้องศึกษาด้วยความเคารพและรู้ว่าพระธรรมยาก ดังนั้นพระสูตรนี้แสดงถึงความมุ่งหมายของการตกนรก1กัป เพราะมีการทำสังฆเภทด้วย พระภิกษุ ท่านนั้นก็ทำสังฆเภทได้โดยการแสดงกล่าววัตถุ10ประการ การทำสงฆ์แตกแยกกันไม่ใช่แค่กล่าวทำผิดพูดผิดแล้วจะตกนรก1กัป ต้องมีการทำสังฆเภทด้วย คำว่าสังฆเภทแปลว่า การทำสงฆ์ให้แตกกัน การทำลายสงฆ์ ความแตกแยกแห่งสงฆ์ สังฆเภทจึงหมายถึงการยุแยง การขวนขวายให้สงฆ์แตกความสามัคคีกันไม่ปรองดองกัน จนถึงการแยกกันทำอุโบสถสังฆกรรม แม้ว่าจะมีการห้ามปรามตักเตือนจนสงฆ์ประชุมกันให้เลิกละ การกระทำอย่างนั้นเสียก็ยังไม่ปฏิบัติตาม ยังฝืนทำเช่นนั้นอีก เช่นนี้จัดเป็นสังฆเภท อันหนึ่งสังฆเภทคือความแตกแยกแห่งสงฆ์ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงบัญญัติให้สงฆ์ทำ อุโบสถกรรมปรวา รณากรรมและสังฆกรรมน้อยใหญ่อย่างอื่นภายในสีมาเดียวกันพร้อมเพรียงกันด้วยสังฆสามัคคี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภิกษุทั้งหลายแตกกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นพวกแยกกันทำอุโบสถกรรม แยกกันทำปรวนากรรม หรือแยกกันทำสังฆกรรม หรือกรรมน้อยใหญ่ภายในสีมาเดียวกัน ซึ่งการทำสังฆเภทนี้จะต้องประกอบด้วยภิกษุที่ครบองค์สงฆ์ประกอบด้วยภิกษุตั้งแต่4รูปขึ้นไปทั้งสองฝ่าย การกระทำเหล่านี้จัดเป็นสังฆเภทตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงไว้ เนื้อหาจากพระไตรปิฎกขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระสัมมาสัม พุทธเจ้าพระองค์นั้น ข้อความในพระไตรปิฎก ในส่วนของพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ได้กล่าวไว้ชัดว่าผู้ที่ทำลายสงฆ์ก็ย่อมตกนรก1กัปซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานมาก การทำกรรมโดยการบิดเบือนพระพุทธศาสนา การบิดเบือนพระธรรมวินัย การบิดเบือนพระธรรมวินัย การกล่าวตู่พระสัมมา สัมพุทธเจ้านั้นมีโทษมาก การบิดเบือนพระธรรมวินัย การกล่าวอ้างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีโทษมากมาย เป็นการทำลายตัวเอง ทำลายทั้งผู้อื่น และทำลายหรือประทุษร้ายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นข้าศึกต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเหตุไม่ดีมีแล้วผลที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นตามควรแก่เหตุ มีการเกิดในอบายภูมิเป็นต้นโดยไม่มีใครทำให้เลย พระธรรมละเอียดลึกซึ้งยิ่งที่จะเข้าใจอย่างถูกต้อง ตรงตามความหมายจริงก็ควรศึกษาด้วยความเคารพไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดง ซึ่งเมื่อเข้าใจอย่างถูกต้อง ตรงตามความจริงแล้ว ไม่มีทางที่จะกล่าวผิดคลาดเคลื่อนจากความจริงได้เลย พระอานนท์ได้ถามพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่อง การกล่าวตู่การแอบอ้าง การยุแยงสงฆ์การยุแยงให้สงฆ์แตกแยก แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสังฆเพศเนี่ย ก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างละเอียด การกล่าวทำผิด พูดผิด อันเนื่องมาจากการศึกษาที่ไม่รอบคอบให้ดีพอ หลงผิด ใช้คำผิดผิดถูกถูก หรือเกิดจากการบิดเบือนพระธรรม ทั้ง การบิดเบือนพระธรรมคำสั่งสอน โดยตู่คิดขึ้นเอง เพิ่มเสริมแต่งคำขึ้นใหม่ รวบลัดตัดตอนหรือแย้งคำสอน ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการเข้าข่ายการตู่ตถาคตหรือตู่พุทธพจน์ ไม่ใช่สาเหตุปัจจัยที่ทำให้ ตกนรก1กัปต้องมีการทำสังฆเภทให้เกิดขึ้นด้วย ถึงจะตกนรก1กัปใช่ไหม ข้อ2 แต่ทั้งนี้การกล่าวทำผิดพูดผิด อันเนื่องมาจากสาเหตุที่ได้กล่าวคือการ กล่าวตู่พุทธพจน์ การกล่าวตู่พระตถาคต การกล่าวตู่พุทธพจน์ก็คือคำสอนเนี่ย แล้วเอาไปเผยแพร่ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นโทษแก่ผู้อื่น เป็นการทำบาปทำกรรม ทำให้ผู้อื่นหลงผิด เกิดความเสียหาย ซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง จึงเป็นเหตุปัจจัยให้ตกนรก เพราะเป็นการ โกหกมุสานั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าทำไปมากหรือน้อยเพียงใด ทำไว้มากโทษหนักมาก ทำไว้น้อยก็โทษเบา จบค่ะ